เหตุผลง่ายๆที่รจนาเลือกเงาะ เพราะทุเรียนมันแพง <laughs> นี่นะอยู่ใกล้กันอีกต่างหากครับ ทุเรียนแพงกินเงาะดีกว่า สายเสือภูเขา ปั่นเสือภูเขามากินเงาะกันนะครับ สายปั่นนี่พูดถึงสายปั่นนะฮะ นี่ไงที่วัยรุ่นมาล้างรถกัน
แล้วก็ลงไป ที่เขื่อน
เขื่อนที่เรา ที่เขาปล่อยน้ำไปทางไร่ ทุเรียน ติดเยอะเหมือนกันนะ มาดูนะครับสวนเงาะนะครับ คนเทพรักษามาชม ของดีเทพรักษานะฮะ ก็อาจจะตื่นเต้นนะครับเพราะว่าที่นี่ฮะ เราเคยซื้อเงาะแต่กับจันทร์กับ ระยองนะครับ แถวภาคกลางโอ้แถวภาคตะวันออกนะฮะ เราก็มาเจอคนอีสานเรานะครับปลูกเช่นเดียวกัน นะครับ ก็จำนวน เยอะทีเดียวนะครับ หลายไร่นะครับมาชมนะครับบรรยากาศดี มังคุดก็มี เจอเจ้าของไร่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำ YouTube นะครับโฆษณา <laughs> ชื่ออะไรครับเจ้าของไร่เนี่ยชื่ออะไรฮะ ตามที่คนรู้จักเนาะก็คือต้องสวนตะเปาอย่างเดียวแหละเจเที่ยงนั่นแหละชื่อเสียงของคุณพ่อ รุ่น generation แรก สวยงามนะ ริ่มมาทางนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นดงของ มะพร้าว สวนมะพร้าวกับสวนเงาะลำไยด้วยเนาะ ทุกอย่างที่กินได้ พร้อมกับอะไรนั่นน่ะ ต้นไผ่ต้นอะไรก็มีพร้อม ทำนาด้วยนิดหน่อย ต้นหมาก ผลหมากรากไม้โอ้นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าผลหมากรากไม้นั่นเนี่ย เจ้าของสวนพร้อมลูกสาว มีมะไฟก่อนหน้านี้ ต่อมาก็ ลำไยแล้วก็มาเงาะทุเรียนตามลำดับ อิจฉาแต่ทุเรียน ต้นทุเรียนเนี่ย
ค่ะ ตมเขามาชมแล้วเขามีพ่อค้าด้วย
อ๋อ
ก็ตัดเชิง
อ๋อ
ก็เลย แกเมาทั้งต้นเลยก็เลยให้แกต้นหนึ่งเลย ทีนี้แกก็ถามอยู่ก็เลยรอเดี๋ยวจะแจ้งราคา
แสดงว่าครูภุมรินจะได้มีโอกาสได้กินหนึ่งลูกนะครับปีนี้ จะได้มีวาสนาได้กินหรือเปล่าครับตอนนี้ ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนเทพรักษานะ ไม่รู้เจ้าของสวนเขาจะตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย แต่ถ้าศรีสะเกษจะบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟเนาะพวกเราทุเรียนอะไรเนี่ยทุเรียนวัยเจ็ดเหรอ โอ้ พ่อค้านะครับเขาเคยชิมแล้วเขาบอกว่า พ่อค้าออนไลน์นะครับเขาบอกว่าชิมมาหลายที่แล้ว โอเคครับทุเรียนที่นี่ รสชาติดีมากครับ รสชาติเยี่ยมมาก เงาะเก็บกินได้เลยนะครับ
เดินดูก่อนแต่ว่าไม่เคยเก็บ
นี่คือนักท่องเที่ยวที่มาจาก แถวนี้เองครับ ครูภุมรินวนแต่ทุเรียนเลยนะครับ นอกจากตัวเองกินไม่ได้แต่ก็วนซื้อไว้อย่างนั้นแหละฮะ เป็นกลุ่มเสี่ยงกินทุเรียนไม่ได้ แต่ชอบ นี่ของจริงๆนะของเรานะถ้ามันขนาดนี้ก็ยังโอเคนะ เงาะดกมาก เขาเก็บไปขาย ลูกๆเขาเจ้าของสวนจะใช้ชื่อของพ่อเขานะครับว่าเป็นสวนของตาเปา นะครับยายเที่ยงนะครับ โอเคครับเรามาชมบรรยากาศครับรอบๆครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ครูภุมริน สตอรี่นะครับพาทุกท่านมาชม สวนของตาเปานะครับตำบลเทพรักษานะครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับมาชมสวนเงาะแล้วก็สวนทุเรียนลำไยแล้วก็มะไฟนะฮะ ที่นี่เทพรักษาครับ มังคุดนะ หวานเหมือนกับ ที่กินที่ระยองเลย กินได้นะฮะเก็บกินได้ต่อไปจะไปกินเงาะครับ นี่นะฮะ เงาะนะครับ ที่นี่เป็นเงาะของเทพรักษานะครับ เราจะชิมนะฮะ เจ้าของเขาบอกว่าชิมได้เลย นะครับ เรา ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ มือถือเอา เงาะร่อนดีมากเลย นิดหนึ่ง นะฮะ เขาบอกให้ชิมได้ กรอบ เงาะที่นี่หอมหวานรับประทานง่าย ร่อนนะครับ กรอบมากเลย น้ำถึงเนาะคุณพี่เนาะ น้ำถึงเจ้าของไร่เขา นะครับเขาให้เครดิตของคุณพ่อเขานะฮะ เจ้าของสวน สวนตะเปานะครับ ชมได้ เหตุผลง่ายๆที่รจนาเลือกเงาะ เพราะทุเรียนมันแพง <laughs> นี่นะอยู่ใกล้กันอีกต่างหากครับ ทุเรียนแพงกินเงาะดีกว่า ลิงน้อยขึ้นต้นเงาะ เดี๋ยวจะให้กะทิน้อยมาขึ้นบ้าง อันนี้เพื่อวันเกิดของเจหน่องโดยเฉพาะ โอเค ยุงเยอะกันนะ ตอนนี้ลำไยกำลังสุก อันนี้ก็ต้นกาแฟ แซมมา ก็ค้ำ ทุเรียนสูง เริ่มขึ้น นี่จะเป็นดงหมาก ต้นหมาก ตรงนี้จะเป็นสวนเป็นต้นทุเรียน ปลูกผลไม้ทุกอย่าง นะ ผลหมากรากไม้ โอ้ทุกอย่างจริงๆ ธรรมชาติรอบสวนของตะเปาเนี่ย สวยสดงดงามมากเลยครับ มีเสียงน้ำไหล กระทบโขดหินนะฮะ สวรรค์นะฮะ แคมปิ้งได้ ปั่นจักรยานรอบ สวนแถวนี้ได้ครับ แล้วก็ไปพักผ่อนได้ นะฮะที่นี่เทพรักษา สวนตาเปาบ้านลันแต้ครับผม มาชมแหล่งน้ำนะฮะตามธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์นะฮะ ไว้เจ็ดครับบางคนอาจจะไม่เคยมาตัวผมเองก็ไม่เคยมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ลำไยครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีฮะ ข้างบนจะเป็นเขื่อนไว้เจ็ดนะฮะ บริเวณแห่งนี้ใหญ่มาก ตอนนี้เราเดินเกือบรอบแล้ว ก็มี ทุเรียน แซมกับต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ มาสวนแห่งนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายครับ บรรยากาศดีครับ หลังจากที่เราเดินชมสวน แล้วก็ได้รับของแถมแล้วก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากสวนคุณตาเปาแล้วนะครับ เจ้าของ สวนก็
ทีละถุงเลย
ตอนนี้กำลังแบ่งกัน นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่เป็นอย่างสูง เจอกันทริปหน้า ครับ
ช่างไม่ได้
ไม่เป็นไร อยู่แบบพอเพียง คนรวยอยู่แบบไหนก็ได้ อันนี้เป็นการลักน้ำทั้งหมดใช่ไหมฮะ ระบบน้ำแบบการลักน้ำจาก สมบูรณ์ สะดวกสบายมาก
ใช้ ปั๊ม ใช้ไฟ
โซลาร์เซลล์ยังไม่ติดนะฮะ ติดแล้ว
ได้แค่แสงสว่าง ใช้แบบว่าอะไรกระท่อม
มีกาแฟด้วย กาแฟที่ปลูกพันธุ์อะไรครับเนี่ย โรบัสต้า อาราบิก้า อันนี้ต้นใบกระท่อม ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีทุกอย่าง แล้วพี่กันของเราอ่ะ ปลูกไหม กันก็มีนะ
ครับรอ
รออนุญาตก่อน
ที่9เนี่ยเปิดตัว
โอเคครับ